สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น part ที่ สอง แล้วนะคะ ของเฉลยแล้วก็อธิบายแบบทดสอบวัดความรู้ TOEIC Part ห้า ชุดที่ หนึ่ง นะคะ ถ้าใครอยากได้เอกสารชุดนี้ ฟรีๆ ไม่เสียตังค์เลยก็สแกน คิว อาร์ code add Line เข้ามา แล้วก็มาขอเอกสารจากที่ป้ายได้เลยค่ะ จากวิดีโอที่แล้วนะ เราทำข้อที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยห้า ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำต่อข้อ หนึ่งร้อยหก จนถึง หนึ่งร้อยสิบ นะ อ่าโอเค เรามาดูกันเลย ข้อที่ หนึ่งร้อยหก ข้อนี้เนี่ยจาก choice นะ จาก choice เราจะเห็นได้ว่าคำแต่ละคำเนี่ย มันเป็นคำหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย มันแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ ในเรื่องของประเภทของคำนะคะ ฉะนั้นข้อที่ หนึ่งร้อยหก แน่นอนว่าเขากำลังเช็คเราเรื่อง part of speech นะคะ หรือว่าประเภทของคำนั่นเอง ข้อนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายนะ เพราะว่ามีคำใบ้ที่ชัดเจนมากๆ เราสามารถตอบได้ภายใน สาม วินาที โดยที่ไม่ต้องอ่านอะไรเลยด้วย เวลาทำข้อสอบจริงนะ เราไม่ต้องไปสนใจส่วนอื่นๆของประโยคเลย เราอ่านมาจนถึงช่องว่างใช่ปะ เวลาเจอ part of speech แบบนี้ค่ะ คำ เอ่อ คำศัพท์เหมือนๆกันนะ เราดูแค่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังช่องว่าง ทีนี้ข้างหลังไม่มีมันจบแล้วใช่ปะ ข้างหน้าช่องว่างเนี่ยคือคำว่า a เป็น article ถ้าใครรู้ว่า article คืออะไร ข้อนี้ง่ายมาก article a an the นะ an the อันนี้เรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมเหมือนกัน จะวางเอาไว้หน้าคำนามเสมอ เสมอ จริงๆ ฉะนั้นเราเจอ a แล้วอะถัดมาจะต้องเป็นคำนามล้านเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปดูที่ choice เราก็หาว่าคำไหนคือคำนามนะคะ ตอบได้เลยข้อ A replacement replacement ment เป็น suffix สิ่งนี้เรียกว่า suffix นะ suffix คือสิ่งที่วางต่อเอาไว้ข้างหลังคำอะ ment เนี่ยเป็น suffix ที่ทำให้คำคำนี้เป็นคำนามนะคะ ถามว่าอ้าวเราจะรู้ได้ยังไง ก็ต้องจำ <laughs> มันก็จะมี suffix หลายประเภท หลายคำที่วางเอาไว้ข้างหลังเสร็จปุ๊บจะกลายเป็นคำนาม อย่างเช่น ment hood เอ่อ nesty อะไรเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมีคลาสอีกคลาสหนึ่งแยกออกมาต่างหาก เพื่อที่จะมาพูดถึงเรื่องของประเภทของคำต่างๆนะคะ ยังไงก็ add Line เข้ามาได้ แล้วก็เดี๋ยวรอฝ้ายประกาศอีกทีนึงว่าจะมีคลาสตอนไหนนะคะ ง่ายๆเลยก็คือข้อนี้ถ้ารู้เรื่อง part of speech เราสามารถตอบได้ภายใน สาม วินาที เห็นปะ เจอ a เอ้ย นามแน่ๆ อ้าว ข้อ A นามแน่นอนตอบเลยนะคะข้ออื่นไม่ใช่ ing ส่วนใหญ่จะเป็น verb หรือไม่ก็ adjective แล้วแต่ประโยค ส่วน replace กับ replaces สองอันนี้เป็น verb นะคะ ถ้าทำข้อนี้ไม่ได้ แปลว่าอ่อนเรื่อง part of speech ไม่รู้ว่าประเภทของคำแต่ละคำคืออะไร ไม่รู้ว่าแบบไหนคือคำนาม คำกริยาหรืออะไร ไปหาข้อมูลเพิ่มเรื่องนี้นะคะ ผ่าน ข้อต่อมาข้อที่ เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ข้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ด คำไม่เหมือนกันละใน choice ใน choice เป็นคำที่หน้าตาแตกต่างกัน ฉะนั้นแน่นอนว่าเขาเช็คเราเรื่องความหมาย เรารู้หรือเปล่าว่า rather than แปลว่าอะไร in case แปลว่าอะไร such as คืออะไร แล้วก็ unless คืออะไร ถ้าเป็นประเภทนี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องอ่านนะ แล้วก็วิเคราะห์เอาว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้อง มาดูความหมายกันก่อน คำว่า rather than เนี่ย มันเป็นคำที่บอกถึงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่านะ rather than แปลว่าแทนที่จะ อย่างเช่นแบบ I rather go watch a movie than go to school. I rather go watch a movie than go to school แบบอยากที่จะไปไปดูหนัง แทนที่จะไปโรงเรียนชอบมากกว่า อะไรอย่างนี้ ส่วน in case นะคะ in case แปลว่า เผื่อว่า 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 อืม ส่วน such as แปลว่าเช่น แล้วก็ unless แปลว่า นอกจากว่าโอ้ยนอกจากว่า อ่ะ อันนี้คือความหมาย พอเรารู้ความหมายปุ๊บตอบได้ละ ประเด็นก็คือ <laughs> เราอ่านโจทย์ออกอีกหรือเปล่า ก็ต้องไปดูความหมายของของโจทย์ด้วยนะคะ อันเนี้ยก็มันก็จะต้องมีเรื่องของคำศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าตอบไม่ได้แล้วเราไม่รู้ว่าคำไหนแปลว่าอะไรก็ท่องเพิ่มแค่นั้นเอง มันไม่ได้มีความลับอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการท่องศัพท์นะ ก็คือจำท่องเพิ่มค่ะ อ่ะ มาดูโจทย์กัน Mister Ahmed uh, decided to reserve reserve แปลว่า จอง ถ้าไม่รู้ก็จำ <laughs> reserve แปลว่าจองคำนี้เจอบ่อยมากนะ reserve เหมือนกับคำว่า book book ก็แปลว่าจองเหมือนกัน Decided to reserve a private room for the award dinner เขาตัดสินใจที่จะจองห้อง private สำหรับ awards dinner เอองานงานทานข้าวแจกรางวัลอะไรใดๆ แล้วข้างหลังก็คือ the restaurant was noisy the restaurant was noisy อันนี้คือเหมือนกับเป็นการเลือกถูกปะว่าแบบเออจองห้อง private ดีกว่า เพราะว่าร้านอาหารมันเสียงดัง เออถ้าให้แปลเร็วๆน่าจะแบบได้ประมาณนี้นะ ที่เรามาดู choice ข้อ A บอกว่า award dinner rather than the restaurant was noisy เออ อันเนี้ยแทนที่จะร้านอาหารมันเสียงดัง แค่แปลเป็นภาษาไทยมันก็ฟังดูแปลกแล้วอะถูกปะคะ ปกติแล้วแทนที่จะมันต้องมาเป็นคำๆสิ อย่างเช่น เออเนี่ยเลือกที่จะจอง private room rather than the restaurant เออ มันต้องแค่นี้ปะแต่พอมันมี was noisy มันทำให้มันเกิดความแปลกอะมันไม่ควรที่จะตามมาด้วยรูปประโยคหลังคำว่า rather than ฉะนั้น rather than เนี่ยใช้ไม่ได้ละ ตัดทิ้งนะคะ ข้อ B boy in case แปลว่าเผื่อว่า จองห้อง private เอาไว้ เผื่อว่าร้านอาหารมันจะเสียงดัง เออ อันนี้ได้นะ อันนี้ได้อยู่ คำตอบก็คือข้อ B boy ค่ะ ตอบได้เลย in case คำว่าเช่นก็ใช้ไม่ได้ มันมันไม่ มันไม่ได้เหมาะสมกับ context เนี้ย award dinner เช่น ร้านอาหารมันเสียงดังก็ไม่ใช่ หรือว่าแบบจองห้อง private for award dinner นอกจากว่าห้องอาหารจะเสียงดัง ก็ก็ไม่ได้ มันก็แปลกนึกออกปะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยก็คือข้อ B boy ค่ะ ถ้าใครทำข้อนี้ไม่ได้ แปลว่าคำศัพท์ไม่พอ อ่านไม่ได้นะคะ ก็ไปท่องคำศัพท์เพิ่ม ข้อที่ หนึ่งร้อยแปด นะคะ หนึ่งร้อยแปด มาอีกแล้ว ประเภทของคำ conserve conserves conservative conservatively เออ และเหมือนกับข้อก่อนหน้านี้เลย ถ้าใครดูจำได้ไหม นี่ ข้อ หนึ่งร้อยหก เห็นปะที่มีอะ ข้อนี้ก็มีอะเหมือนกัน อะ แน่นอนว่าจะต้องตามมาด้วยคำนาม ทีนี้คำนามอ่ะมันถูกขยายได้ ถ้าใครทราบจะรู้ว่าคำว่า estimate เป็นคำนาม มีคำนามอยู่แล้ว ฉะนั้นส่วนที่หายไปเนี่ยค่ะ อะ แล้วก็ช่องว่าง แล้วก็คำนามที่หายไปและเอามาวางได้ ก็คือคำที่เอามาขยายคำนามนั่นเอง คำที่หายไปคือคำ adjective เป็นแค่คำเดียวเท่านั้นที่จะมาวางไว้ข้างหน้าคำนามได้ ก็คือคำว่า estimate ทีนี้ถามว่าแบบ อ้าว estimate มันไม่ใช่ verb หรอ มันเป็นได้ทั้งนาม แล้วก็เป็นได้ทั้ง verb บางคนอาจจะคิด อ้าว แล้วคำนามมันไม่ใช่คำว่า estimation หรอ นี่ estimation มันไม่ใช่คำนามหรอ estimate ก็คำนามหรอ จะบอกได้ว่า estimate มันได้ทั้ง verb แล้วก็เป็นได้ทั้งนาม แล้ว estimation ก็เป็นคำนามเหมือนกัน แล้วความหมายใกล้เคียงกันมากๆด้วยนะ estimation พูดถึงกระบวนการในการประเมิน ส่วน estimate คือการประเมิน โอ้ มันต่างกันแบบนิดเดียว แต่นี้ไม่สำคัญ เอาเป็นว่า estimate คือคำนามนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่หายไปคือ adjective มาดูใน choice มองหาว่าคำไหนคือ adjective ลงท้ายด้วย tive adjective แน่นอน เออ ลงท้ายด้วย tive adjective แน่นอน อันนี้ adverb นะ เติม ly ly เป็น adverb ส่วนสองคำนี้เป็น verb คำตอบข้อ C cat คือ เออคำตอบข้อ ร้อยแปด คือ C cat นะคะ ถ้าใครไม่รู้ก็อย่างเหมือนเหมือนกันก็คือเราไม่แม่นเรื่อง part of speech ก็ต้องไปหาข้อมูลด้านนี้เพิ่มนะคะ ใครตอบข้อนี้ผิด แปลว่าขาดความรู้เรื่อง part of speech นะ ต่อข้อที่ หนึ่งร้อยเก้า ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้า อันนี้เป็นการเช็คความหมายของคำศัพท์ ใช่ไหมมีคำศัพท์หน้าตาไม่เหมือนกัน compact wealthy faithful กับ realistic เออ อันเนี้ยก็ต้องเลือกให้ว่าคำศัพท์ไหนมันจะไปเหมาะสมกับรูปประโยคนี้แปลว่าเราจะต้องอ่านโจทย์นะคะ มาดูความหมายของแต่ละคำก่อน คำว่า compact แปลว่า กระชับ กระชับนะเอ่อ wealthy b boy แปลว่า มั่งคั่งร่ำรวย C cat นะคะ faithful faithful แปลว่า ที่จงรักภักดีอืมจงรักภักดี และข้อ D dog realistic realistic แปลว่า ที่เป็นจริงได้ ที่ทำจริงได้นะอ่าอีกรอบนะคะ compact แปลว่า กระชับ wealthy แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวย faithful แปลว่าจงรักภักดี และ realistic แปลว่าที่ทำจริงได้นำมาดูในรูปประโยค Each quarter ในทุกๆ quarter ทุกๆ quarter มันคือกี่ปีอะทุกๆ สาม ปีป่ะ เอ้ยไม่ใช่ ทุกๆ สาม เดือนป่ะ ทุกๆ quarter อ่า Akaba Export set อะไรไม่รู้ sales goal set goal for its staff ฉะนั้นเป้าหมาย goal คือเป้าหมายนะ คือถ้าเกิดใครทำข้อนี้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้ว่าสี่คำนี้คืออะไร และไม่รู้คำว่า goal คืออะไรนะคะ ถ้าเกิดรู้คำว่า goal แปลว่าอะไร และรู้ว่าสี่คำนี้แปลว่าอะไรทำข้อนี้ได้แน่นอน เขาเซตอะไรที่เป็น goal เป็น adjective แน่นอน เป็น adjective มาขยายคำว่า goals ฉะนั้น goal ที่เป็นยังไง goal ที่กระชับ goal ที่ร่ำรวย goal ที่จงรักภักดี หรือว่า goal ที่สามารถทำได้ goal ที่สามารถทำได้สิ realistic goal ใช่ปะเป็น goal ที่สามารถเป็นจริงได้ เป็นทำได้จริง เออ ฉะนั้นข้อ หนึ่งร้อยเก้า นะคะ ตอบ D dog ไม่ยากเนาะ ถ้าใครทำข้อนี้ไม่ได้ก็คือขาดความรู้ด้านคำศัพท์ ก็ไปท่องคำศัพท์เพิ่มนะคะ ฝ้ายอาจจะมีเทคนิคในการท่องคำศัพท์อยู่ เข้าใจแหละว่าคำศัพท์มันเยอะแยะมากมาย จะสอบ TOEIC ได้ต้องรู้ สามพัน คำ แล้วใครจะไปจำไหว สามพัน คำ มันค่อยๆจำอะทุกคน มันไม่ใช่ว่าแบบยัดเข้าไปที สามพัน คำ แล้วมันมีเทคนิคอยู่นะคะ เราจำเป็น word family ถ้าสนใจ add Line เดี๋ยวจะสร้างคอร์ส เดี๋ยวจะทำคอร์สสอนท่องศัพท์นะ ตอนนี้ก็จำแบบนี้ไปก่อน ข้อ หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ข้อสุดท้ายของวิดีโอนี้นะ เดี๋ยว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบห้า จะไปต่ออีกวิดีโอหน้านะคะ ข้อที่ หนึ่งร้อยสิบ คำนี้เหมือนกันอีกแล้ว เห็นปะ เป็นคำแบบคำเหมือนกันเพียงแค่คนละประเภท notify notification notifying notifies นะ ทีเนี้ยเราก็มาดูกันว่า เออ มันควรจะต้องเป็นคำไหนดี อ่านก่อน Miss Garcia was delighted to receive อะไรไม่รู้ that her company แล้วที่เหลือไม่สำคัญละ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจละ receive แปลว่าได้รับ อันนี้ต้องรู้ ถ้าไม่รู้ก็ตอบข้อนี้ไม่ได้เหมือนกัน อ่า พอรู้แล้วก็จะตอบได้ละ ได้รับ ได้รับมันต้องได้รับอะไรที่เป็นสิ่งของ คนสัตว์สิ่งของอะไรอย่างงี้ปะคือมันต้องเป็นคำนามปะตรงเนี้ยที่หายไปอะ มันต้องได้รับอะไรที่เป็นคำนาม เพราะว่าข้างจะเป็น adjective ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีคำนามข้างหลังมันเป็น that ไปแล้ว อันนี้เป็นได้แค่อย่างเดียวคือเป็นคำนาม มาสแกนหาจำได้ไหมว่าอะไรที่เป็นคำนาม ชั่นไหม อะไรก็ตามที่เป็นชั่นชั่น suffix พูดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ใช่ปะคะ suffix คำนามข้อนี้ตอบ b boy แน่นอน เออ notify เป็น verb notifying เป็น verb ก็ได้ หรือว่าเป็น adjective ก็ได้ notify เติม s เป็น verb นะคะ มีแค่ข้อเดียวที่เป็นคำนาม ตอบ b boy แค่นี้เอง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีวิดีโอหน้าข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ค่ะ